สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายพรมีหยังมาอวดเพื่อนๆ มีของดีมาอวดค่ะ มักพริกพี่น้อง ซื้อบักพริกมาโลหนึ่ง โลละร้อยยี่สิบแหมหมู่เขาซื้อมาฝาก โอ้อันเขาอยู่ใกล้ร้านแขก เขาบอกมีบักพริกขายก็เลยเขาซื้อไว้ให้ก็เลยแวะเขาไปเอา แล้วก็มะเขือพี่น้อง เอามาสุปมะเขือเปราะโลละแปดสิบเก้าถูกแห้ง แล้วก็หมักอันกระเจี๊ยบแหมมันลวกกินกับป่นเนาะกับน้ำพริก อันนี้คือสิ่งที่ยายพรจะนำเสนอ หมักม่วงน้อยพี่น้อง เบิ่งแน่บ่ได้กินโดนแล้วจักมะม่วงประเทศใด <laughs> เขาจะเอามาขายตาแซ่ต้องเฮ็ดกินกับน้ำพริกเนาะโอ้ยดีใจหลาย ดีใจมาก เดี๋ยวจะล้างน้ำไอ้เนี่ยสิล้างมะพริกเก็บแล้วจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเก็บไว้กินนานๆล้าง ล้างแล้วก็สิล้างแล้วก็สิเอาใส่ซับให้แห้งเนาะจ้าแล้วก็จั่งสิเก็บแล้วก็แช่ฟรีซไปโอ้ยคือมันพริกบ้านเฮาอยู่เด้พริกจินดาเขาอาจสิพริกไทยนี่แหละแต่เขาปลูกในแถวยุโรปนี่ละมั้งมันเลยถูกแหมโอ้ยสะอ่อนคักพี่น้องแล้วก็มาผึ่งให้มันแห้งแหมผึ่งลมให้มันแห้งแล้วก็เอากระดาษซับ <laughs> เพื่อความสะดวกรวดเร็ว แล้วเฮาก็มาเด็ดตัวจ้ะโอ้ยมานั่งเด็ดมาเด็ดเด็ดเด็ดอันเด็ดอันนี้ขวดมันเนาะแล้วก็เอาเข้าเด็ดขวดมันจ้ะแล้วก็จังเฮาก็เอาไปแช่ช่องโลนึงนี่แหม่เสียลูกเดียวป๊าดโชคดีแท้ได้พริกอ่าแล้วเฮาก็สิมาเก็บใส่ถุงพลาสติกไว้เนาะจ้ะสิเอาเข้าช่องแช่แข็งไว้พี่น้องเอ้ยได้พริกกินเป็นปีแล้วเนาะบัดนี้ปีปีหนึ่งอืมจ้าสี่หนึ่งกิโลกินได้เป็นปีเลยล่ะจ้ะบาดนี้โอ้ยบ่เสียเลยแหมโลนึงเนี่ยบ่มีลูกเสียเลยบ่มีลูกเน่าเลยเน่าลูกเดียวส่วนมะเขือเปราะเฮาก็สิเอามาเราจะเก็บใช่ไหมคะนี่เด้อจ้ะเดี๋ยวใส่เกลือแม่นบ่เฮาก็ มาหั่น เก็บไว้กินไอ้นั่นนะ นี่นี่มันแก่ แช่น้ำก่อนจ้ะ โอ้ แช่น้ำเกลือไว้แล้ว ไงมันก็สิบ่ดำแม่นบ่ อืม เราก็จะ เอาที่ออกล้าง จ้ะ อืม เราก็จะนี่ เอามาสับให้มันแห้งก่อนจ้ะแล้วก็สิใส่ถุง อืม ซับให้แห้ง ซับให้มันแห้งดี แล้วก็จะใส่ถุงเข้าช่องแข็งไว้ โอ้ยเนาะ มือมือสะอาดแล้วเด้อจ้ะ ล้างแล้วจ้ะ อืม นี่แหละพี่น้อง การเก็บ การเก็บผักสด ไว้กินในต่างแดน ทุกคนต้องเฮ็ดจั่งซี้หมด <laughs> นี่แหละจ้าเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บใน ช่องแข็งละจ้า โอเคจ้ามาเบิ่งตู้เสบียงยายพร โอ้ย ของเนี่ยเต็มหมดเนี่ย จักไม่หยังเอาโลด เนี่ยมื้อนั้นซื้ออยู่ นี่แหม ซื้ออยู่ร้านไทยนี่แหมซ้ำนี่แหมสามสิบโคน อันนี้เก้าสิบโอ้ร้อยเก้าโคนแหมโลหนึ่งโอ้ ต่างกันไกลมาก โอเคเด้อว่าพี่น้องอันนี้ล่ะหม้องเก็บผักยายพรน่ะ อืม